จริงจะถามคุณจอมก่อนว่าถ้าจะให้ตมาตอบตอบออกมาก่อนว่าประเทศไทยเราเป็นไม่ได้กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วเราก็เกเตือนอ่ะพอเราถามเตนมมาก็ไม่ตอบอ่ะเป็นไม่ได้กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้วประเทศไทยเรากําลังพัฒนาค่ะเนี่ยถ้าต,ตีได้ตีเลยนะเพีวันนะอย่างน,นี้นะ <ทำ S 1> เริ่มดูถูกประเทศตัวเองสักทีประเ<ม>ทศไทยเป็นประเทศพัฒนาแล้วแต่ว่า ได้แค่นี้พระจ้์ผมบอกผมว่าพระจ้าไม่รอบแม่แต่แต่มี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 แต่นะถ้าถ้าไม่มีโยมนะถ้าไม่แต่กูตายถ้าไม่ตายแต่นั้นเนี่ยแต่ด้วยการสวดมนต์ด้วยการที่ แต่ด้วยการสวดมลด้วยการที่ทำรักจิตใจอยู่ตลอดด้วยการไม่ทำสิ่งม่ดีเรี่นเราก็ต้องพัฒนาไปอีกอย่างแน่นอนปรบมือสิครับรออะไรปรบมือเอาอะไรเอาเอาอะไรมาพัฒนาถามก่อนรน,นีตั้งแต่ยุคเก้าศูนย์ยังอยู่จนถึงทุกวันนี้หลงพี่